จัดปฏิบัติธรรมของกลุ่มตัวเองนะกลุ่มคนตื่นธรรมเมื่อวานสองวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา สี่พัน คน แล้วก็พอเวลากลับเสร็จปุ๊บอาจารย์กลับถึงบ้านประมาณสักสองทุ่มนักข่าวช่องแปดก็เดินทางมาที่บ้าน เราน่าจะได้ยินข่าว แล้วเนาะเอ่ออะไรวะ ไอ้ร่างทรงหมอดูฮวงจุ้ยอะไรสักอย่างนะที่ไอ้หกสิบหกล้านอ่ะที่ไปหลอกคนแก่นะ ไปทำแซกีไปทำฮวงซุยฮวงจุ้ยอะไรสารพัดจนหมดเงินหมดทองไอ้หกสิบกว่าล้านนี่ยังไม่รวมที่ยืมเงินด้วย นะ ยังไม่รวมที่ยืมเงินตั้งหากอีกเออเห็นว่าตอนนี้กำลังจะเป็นประเด็นอยู่ไม่รู้เดี๋ยวจะได้ไปออกโหนกระแสอีกรอบหรือเปล่าเนี่ย เริ่มอีกแล้วหาเรื่องให้กูอีกแล้วนะ หาทัวร์มาลงตลอดเวลาเป็นประจำ พวกเราในชีวิตเราเนี่ยเราขวนขวายอย่างนี้ตลอดในการมองเห็นรสอร่อยของมันเนาะเราไม่เคยมองเห็นโทษในการใช้ชีวิตพวกเราใช้ชีวิตกันเนี่ยบางคนเนี่ยในสมัยที่เป็นวัยรุ่นเรากินเหล้าเราเที่ยวเราอดตาหลับขับตานอน บางคนมองแต่รสอร่อยของการได้รายได้จนทำงานเหนื่อยยากลำบากจนลืม คนข้างหลัง บางคนเนี่ยขวนขวายในการหาเงินหาทองเพื่อตอบสนองต่อความสุขของตัวเองแต่ลืมไปว่าความสุขของตัวเองเนี่ยมันคือสุขภาพสำคัญที่สุดพื้นฐานแต่เราทำกลับไม่เห็นโทษของมันเลยนะเห็นแต่ประโยชน์ตรงหน้าว่าเฮ้ยเรามีเงินแล้วเราจะสามารถซื้อทุกอย่างในการใช้ชีวิตเราพิจารณาเห็นแต่โทษเห็นแต่รสอร่อยของมัน คุณประโยชน์ของมันแต่ไม่ เคยเห็นโทษ พระเจ้าเนี่ยสอนหลักการใช้ชีวิตอย่างหนึ่งคือให้เรามองเห็นโทษของการใช้ชีวิต โทษของการใช้ชีวิตเนี่ยเช่น เราจะซื้อโทรศัพท์มือถือสักคำ สักเครื่องหนึ่งเนี่ย โทรศัพท์มือถือเครื่องนั้นเนี่ยเป็นประโยชน์อะไรกับเราบ้างของเดิมที่เรายังใช้ได้เนี่ยเราใช้เพื่ออะไร และโดยมากการซื้อของของพวกเราทุกวันเนี่ยแทบจะไม่ได้ตอบสนองต่อความต้องการของตัวเอง โดยจริงเลยเราตอบสนองต่อความต้องการของคนอื่น เพราะเวลาเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราต้องมานั่งถามชาวบ้านหรือต้องมานอรอลุ้นว่าชาวบ้านจะชมเราตอนไหน โทรศัพท์มือถือได้เครื่องใหม่มาเนี่ยนะ ก็พยายามจะแบบสมมติมือ ปิดอย่างนี้ก็ได้นะไม่มันต้องพยายามแบบ ตะแคงอย่างเงี้ยให้แบบให้คนเห็นโทรศัพท์อย่างเงี้ยนะ เออหรือบางคนแบบแต่งงานแล้วก็พยายามจะแบบทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องแบบมีแบบความแบบวิบวับในมือในนิ้วนิดนึงเพื่อให้คนมองเห็นใช่ไหม เราพยายามเป็นแบบเนี้ยกันตลอดเพื่อให้คนเนี่ยพอใจในสิ่งที่เราซื้อมาเพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ยสิ่งที่เราซื้อมาในแต่ละอย่างไม่ได้ตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองแล้วนะ สมมติเวลาเราไปคอนไปทำคอนเทนต์ตามร้านอาหารอะ เราไปทำคอนเทนต์เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองอย่างเดียวป่ะหรือเราต้องการไปตอบสนองต่อความต้องการของคนอื่น อาจารย์มานั่งพิจารณาคนขออาจารย์ถ่ายรูปเวลาอาจารย์ไปไหนก็แล้วแต่หรือมาให้อาจารย์อัดคลิปวิดีโอให้นะ มันไม่ได้ตอบสนองต่อความต้องการของตัวเอง มันตอบสนองต่อความต้องการของคนอื่นเพราะเวลามันเอาไปลงยอดไลค์มันขึ้น แล้วคน ก็มาชมมาเฮ้ยทำไมได้เข้าใกล้หรือเวลาเราไปร้านอาหารไปรีวิวอาหารเห็นเขารีวิวกันคนแห่แหนกันไปเราก็แห่กันไป เราแห่ไปเราอยากได้คุณสมบัติของสิ่งที่เราไปเจอ หรือเราต้องการเอาคุณสมบัติเราเนี่ยไปอวดชาวบ้านว่าเราเนี่ยมาถึงแล้วว่าเราเนี่ยได้กินแล้ว สุดท้ายเราตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองโดยมีเงื่อนไขคือต้องคนอื่นรับรู้ คำถามคือถ้าเราไปเฉยๆอ่ะ ไม่ถ่ายรูปลงทำได้ไหม แน่เหรอ เออแน่นะ กระโถนนะผมบอกก่อนนะ เนี่ยพวกเรามี Facebook กันเองป่ะมีโซเชียลด้วยกันไหมเนี่ย คนที่เป็นอาจารย์สอนพวกเราอยู่เนี่ยฝากดูด้วยนะเห็นใน Facebook ถ้าใครถ่ายรูปที่ไหนโชว์นะติดต่ออาจารย์เดี๋ยวกระโถนเคลี้ยง พวกเราเนี่ยมันติดนิสัยตรงที่ว่ามันชอบโชว์มันชอบอวดเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเราต้องการตามความพอใจของตัวเองโดยให้คนอื่นเนี่ยมาพอใจเราอีกทีนึงตัวครอบ อย่างหลายคนเนี่ยพยายามจะเห็นว่าเราจะจัดงานอะไรก็แล้วแต่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ อาจารย์เห็นมามีมีคนมาถามอาจารย์นะจัดสินสอด สินสอดเนี่ยทองสิบบาทเขาบอกว่าเขามาถามอาจารย์อาจารย์หนูเนี่ยแต่งงานแล้วค่าสินสอดเนี่ยเป็นทองคำสิบบาทเงินเนี่ยห้าแสน แล้วเขาก็บอกว่าแต่ความเป็นจริงเนี่ยเงินสินสอดจริงๆเนี่ยแค่หนึ่งแสนบาทกับทองเนี่ยแค่บาทเดียวที่เหลือเนี่ยเช่า เช่ายืมมาเขาบอกว่าในครอบครัวเขาเนี่ยรับรู้กันหมดแต่คนข้างนอกเนี่ยไม่มีใครรับรู้เพื่อถ่ายรูปออกมาสวยเพื่อความโอ้อวดในสังคมจะได้ดูดีเพราะคุยไว้เยอะว่าลูกเขยเนี่ยมีตังค์แต่ความเป็นจริงคือไม่มีไง เออมันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ว่าอะไรก็เลยไปหยิบยืมมาเพื่อตอบสนองต่อความมีหน้ามีตาในสังคมของตน แต่ความเป็นจริงคือไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเสียเวลาเปล่านี่เรียกว่าการมัวแต่ไปสนใจไปโฟกัสกับสังคมอื่นมากเกินไปไปโฟกัสกับคน อื่นมากเกินไปไปโฟกัสกับคำพูดหรือความรู้สึกนึกคิดหรือความเห็นของคนอื่นมากเกินไปลืมกลับมาดูที่ตัวเองว่าเราทำดีแล้วหรือยังอาจารย์จะบอกให้บางคนเนี่ยชีวิตล่มจม ลงไปเลยก็มีเพราะฟังคนอื่นมาก ฟังคนอื่นมากเกินไปโดยที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจในการใช้ชีวิตของตัวเอง หรือบางคนก็มั่นใจตัวเองเกินเหตุจนไม่ฟังใครเลยเหมือนกันก็เกิดความผิดพลาดด้วยกันทั้งคู่ดังนั้นสองกรณีผิดพลาดด้วยกันทั้งคู่ คำถามคือเราเคยมองเห็นโทษเหล่านี้บ้างไหม ไม่เคย เราคิดแต่อะไรอีกแล้วประโยชน์ที่จะได้รับประโยชน์ที่ได้รับคืออะไรคนอื่นพูดถึงเราในทางที่ดี คนอื่นเยินยอสรรเสริญเราในทางที่ดีคนอื่นชื่นชมเราในทางที่ดี แต่คำถามคือในเหตุปัจจัยเหล่านั้นน่ะ เราเคยกลับมาดูตัวเองเราไหมว่าเราภูมิใจเราทำเพื่อความภูมิใจของตัวเองหรือเปล่าหรือเราทำเพื่อความภูมิใจของชาวบ้านเขา เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราต้องกลับมาดูว่าเราอะทุกวันนี้เราภูมิใจในตัวเราเองไหม เวลาคนอื่นภูมิใจเรา ในเรื่องที่ดีมันก็ดีอะนะมันก็โอเคแต่คำถามคือเขาภูมิใจกับเราอย่างเดียวเหรอไม่นะเขารอซ้ำเติมเราด้วย เราเคยมองเห็นโทษจากสิ่งเหล่านี้ไหมว่าการที่เราพยายามไปโอ้อวดชาวบ้านว่าเรามีเราเป็นแบบนั้นแบบนี้ แล้วเวลาที่วันหนึ่งเราล่วง เขาจะซ้ำเราไหมเราไม่เคยมองเห็นโทษเราจะรับสภาพจากคนที่ซ้ำเติมเราได้หรือเปล่าเราจะรับสภาพจากคนที่วิพากษ์วิจารณ์ชีวิตเราหลังจากนี้ได้ไหมเราไม่เคยมองเห็นโทษ เวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่างพูดโกหก เราไปโกหกชาวบ้านเขาด้วยคำไม่จริงพูดได้ผิดต่อหลักสัจจะความจริงต่อโลกคำถามคือถ้าเราพูดด้วยคำไม่จริง เราเคยรับสภาพได้ไหมว่าถ้าเขาจับได้เราต้องรับผลของการกระทำนั้นยังไงรับได้ไหมได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะเรามักจะหวังน้ำบ่อหน้าเสมอเช่นวันนี้เราลงทุนอันนี้ไปก่อน เราไม่มองหรอกว่าโทษข้างหน้าจะเกิดขึ้นอะไร เพราะนักลงทุนโดยมากจะสอนเราว่าอะไรลงทุนไปเลยลงทุนไปเลยแก้กล้ากล้าเสี่ยง แต่เราลืมมองไปว่าเราต้องพิจารณาถึงผลที่มันตามมาด้วยว่า เราเป็นคนลงทุนผลที่ตามมาเนี่ยมันไม่ได้แค่ได้อย่างเดียวนะมันเสียด้วย เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าได้เท่านั้นไม่มีการเสียพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าเมื่อมีการเกิดปรากฏย่อมมีการเสื่อมปรากฏเสมอ ย่อมมันเป็นโลกธรรมอ่ะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีความสุขย่อมมีความทุกข์เป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นเราจะมีความสุขอย่างเดียวมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้นะพระพุทธเจ้าบอกว่า มีคนมาถามพระองค์อ่ะว่า ในโลกเนี่ยใครมีความสุขที่สุด ระหว่างพระเจ้ามหาจักรพรรดิกับพระพุทธเจ้าใครมีความสุขกว่ากัน พระเจ้ามหาจักรพรรดิเนี่ยคือคนที่ปกครองโลกนี้นานนานมากในสังสารวัฏเนี่ยกว่าจะมีเกิดขึ้นครั้งหนึ่งในโลกเหมือนพระพุทธเจ้าเลยนานๆที่จะมีสักคนหนึ่ง เจ้ามหาจักรพรรดิเนี่ยปกครองโลกเลยนะ แผ่นดินแผ่นน้ำในมหาสมุทรเนี่ยจะหลดกันทุกทิศทุกทางปกครองหมดกษัตริย์เนี่ยปกครองเป็นประเทศเนาะเต็มที่ก็เจ้ามาเอ่อ เอาเรียกอะไรนะกษัตริย์ที่ปกครองกษัตริย์อีกทีหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่ครองมหาอำนาจใช่ไหมเป็นมหาอำนาจก็ยังไม่ทั้งโลกอยู่ดีก็ยังมีกษัตริย์ตรงนู้นตรงนี้ที่ยังมีความใหญ่อยู่แต่เจ้ามหาจักรพรรดิเนี่ยปกครองกษัตริย์ทั้งโลกปกครองหมดทั้งโลกแบบเนี้ยหาได้ยาก มีคนถามว่าระหว่างพระพุทธเจ้ากับเจ้ามหาจักรพรรดิเนี่ยใครมีความสุขกว่ากัน พระองค์บอกว่าพระองค์มีความสุขกว่าพระองค์เลยถามว่าพระเจ้ามหาจักรพรรดิเนี่ยสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขแช่อิ่มอยู่ในอารมณ์ความสุขตลอดไม่มีความทุกข์เจือปนเลยตลอดเจ็ดวันพระเจ้าจักรพรรดิทำได้ไหม ทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครที่จะมีความทุกข์หรือมีความสุขเนี่ยแช่อยู่ในตลอดวันตลอดคืนโดยที่ไม่เกิดดับเลยเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเราต้องกลับมาดูตัวเราเองว่า เรามีความสุขที่เราหรือมีความสุขที่เขา พวกเราชอบให้คนอื่นมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรามีความสุขทำไมเธอไม่ทำแบบนี้อ่ะ ทำไมเธอไม่ทำแบบนั้นน่ะทำไมเธอไม่คิดแบบนี้ทำไมเธอไม่พูดแบบนี้ทำไมเธอต้องพูดแบบนั้นเธอเปลี่ยนได้ไหมแต่เราเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนเราดีแต่ชี้โทษคนอื่น เราเห็นโทษคนอื่นหมดเลยเห็นปะเราเห็นแต่โทษของชาวบ้านแต่เคยเห็นโทษตัวเองไหม ไม่เคยเห็นโทษตัวเองเลย ทำไมเราถึงไม่เคยเห็นโทษตัวเองเลยเพราะเราไม่เคยมองตัวเองเลยเราเคยมองแต่ชาวบ้านอย่างเดียว ดูจากในข่าวทุกวันนี้โลกโซเชียลต่างๆเราด่าทอต่อว่าคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเลยจ้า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 ใครพูดอะไรมาใครพิมพ์อะไรมาใครแสดงความเห็นอะไรมาเราก็ไปแสดงความเห็นร่วมกับเขาใช่ไหม คำถามคือเรื่องของเราปะ ไม่ใช่แต่เราเดือดร้อนไหม เดือดร้อนนี่เรียกว่าอะไร สารแหน่ใช่ถูกต้อง เอารู้ตัวทำไมยังทำอ่ะ <laughs> เห็นไหมมันรู้ตัวแต่มันก็ทำอยู่ดีใช่ป่ะคำถามคือทำไมเรารู้ทุกอย่างเลยวะแต่ทำไมเราถึงควบคุมบังคับจิตใจตัวเองเราไม่ได้เลยเพราะอะไรเพราะเราไม่เคยคิดจะฝึกตัวเองเลย พระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราเนี่ยพยายามกลับมาฝึกที่ตัวเราเองอย่าไปฝึกที่คนอื่นแต่ในโลกเนี่ยมันกลับตาลปัตรกันไปหมดเราพยายามจะฝึกที่คนอื่นเราไม่ฝึกที่ตัวเองเราพยายามจะฝึกให้คนอื่นเนี่ยเปลี่ยนแปลงตาม